สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีสัมภาษณ์นะคะเป็นคลิปสัมภาษณ์พิเศษสั้นๆเนาะก็ มีสัมภาษณ์คนไข้เก่าของเรานะคะ มารักษาตั้งแต่ปี 2551 จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เดี๋ยวช่วยให้คนไข้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ชื่อบุญสิริธรรมธาดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาชีพเป็นครูสอน วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
เกษียณมาปีนึงแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ก่อนหน้านั้นคุณบุญสิริมาด้วยปัญหาอะไรคะ
เป็นนักกีฬาของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ไปเล่นเปตองปรากฏว่าฝ้าเต็มหน้าเลยค่ะคราวที่ไปเล่น
ค่ะ
ก็เป็นทุกข์มากเลย
อืม
ก็ไม่ต้องมองที่ไหนเลยค่ะ มองที่ ลูกของคุณหมอจรัญเนี่ยค่ะ หมอกล้องเนี่ย
อื
เพราะว่าเห็นตั้งแต่เด็กๆว่า
ม ค่ะ
เรียนหมอ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นหมอปลอม
ค่ะใช่ค่ะ
คุณพ่อก็เป็นหมอ คุณแม่ก็เป็นหมอรักษาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวรักษากับครอบครัวนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
มีความไว้ใจมาก คุณพ่อใจดีมาก
ค่ะ ก็ ถือว่าเป็นคนไข้ที่รักษากันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเนาะ ค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณบุญสิริ มาถึงอยู่ในช่วงคอร์สเฝ้าระวังปัญหาดูแลไม่ให้ฝ้ากลับมาเหมือนเดิม ก็ก่อนหน้านั้นก็เคยทำเลเซอร์กับคุณหมอนะคะ พอจบคอร์สรักษาเสร็จปุ๊บก็เป็นคอร์ส maintenance ดูแลเฝ้าระวังโดยการทำทรีทเมนต์เนาะ คนไข้ท่านนี้จัดว่าเป็นคนไข้แบบมีวินัยนะคะ จะถามเลยว่า รักษากันมา 7 ปีนี้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย เลเซอร์ ทรีทเมนต์ ยากินยาทาของที่นี่ ในฐานะที่คุณบุญสิริเป็นคนไข้ที่มีวินัยแล้วก็มารักษากับเราจริงๆนะคะ ให้คุณบุญสิริตอบเลยโดยตรงเลยว่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็จากที่รักษามานานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราเชื่อมั่นในหมอกล้องอยู่แล้วล่ะว่าต้องปลอดภัย เพราะว่าเป็นคนที่แพ้เครื่องสำอาง
ค่ะ
ถ้าใช้ก็จะแพ้อะ เพราะว่าถ้าเกิดมา รักษาที่นี่ถ้าแพ้เราก็ว่าหมอ
ค่ะ
หมอก็จะดูแลเปลี่ยนแปลงให้
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย กับ สุขภาพ โดยเฉพาะใบหน้าของเราเนี่ย
ค่ะ ก็มีความใช้มากัน 7 ปีเนาะ
ค่ะ
ก็ยังไม่เห็นถึงเขาเรียกอะไร
ก็ดีพอใจ
ถึง ค่ะ ตอนนี้ก็ประทับใจก็คือดี
ก็ไม่
หน้าดีขึ้น
ค่ะ ก็ไว้ใจไม่ไปรักษาที่อื่นเลย
ค่ะ คนไข้คิดว่าคอร์ส maintain จำเป็นสำหรับคนไข้ฝ้าหรือไม่อย่างไรคะ
มีความจำเป็นนะคะ เพราะเราอายุมากขึ้น
ค่ะ
สภาพผิวหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ย ในการที่จะกลับมารักษาให้ ทรงสภาพเดิมเนี่ยมันยาก
ค่ะ
ก็เลย เรียกว่าดูแลไปเรื่อยๆดีกว่าไม่ใช่การรักษาละ
ค่ะเหมือนไม่ให้ปล่อยกลับมาเป็นหนักเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้เป็นคำถามพิเศษเลย มีคนไข้ถามกันมาเยอะมากนะคะว่าเลเซอร์แล้วทำให้หน้าบางไหม ทำให้หน้าเป็นเส้นเลือดไหม เลเซอร์แล้วห้ามออกแดดหรือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติหรือเปล่าค่ะ
อันนี้ก็ จากที่ทำมาเลเซอร์รู้สึกจะ2คอร์สนะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นนะคะ เรื่องห้ามออกแดดเนี่ยมันห้ามไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือใครจะห้ามก็ห้ามไปแต่ว่า ก็มีการป้องกันคืออย่าให้โดนแรงๆเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าห้ามแล้วก็ออกไปจัดๆอย่างนั้นมันก็แย่ปกติธรรมชาติแดดบ้านเรามันแรงอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ อย่างน้อยๆก็กางร่มหรือทากันแดดเนาะค่ะ
ใช่
จนถึงทุกวันนี้มีคนทักไหมคะ ทักว่ายังไงบ้างคะ
ก็ส่วนมาก คนที่ไม่ค่อยรู้จักนะก็จะ
อ่า
อายุน้อยลงเยอะทัก
อืมล่าสุด
อย่างก่อนเกษียณนี่ เด็กฝึกสอนเขาก็บอกว่า บอกกับพ่อแม่เขาว่าเขามาฝึกสอนกับครูอะครูอายุ 45ครูบอกใช่จะเกษียณปีหน้า
อืม
เขาก็ตกใจว่าจริงว่าจริงอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ก็รู้สึกพอใจอ่ะเด็กเขาจะหลอกบ้างก็ปล่อย
<laughs> แต่ว่าหน้าก็ยังโอเคอยู่นะคะสำหรับคนวัยนี้เนาะ
แต่ตอนเนี้ยอย่างตอนเนี้ยคนก็ยังไม่นึกว่าเกษียณ
อืมค่ะ ก็เหมือนคนเขาทักว่าเด็กลง20 ปีได้เลยนะคะ
ก็ อย่างนั้นนะคะ
ตอนนั้นค่ะ
ก็โอเคอ่ะก็พอใจอะค่ะของที่นี่
ค่ะ ก็ มีความประทับใจอะไรไหมคะกับที่นี่อย่างเช่นคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ดีมากเลยเมื่อก่อนเนี้ย ปัญหาก็คือช้ารอนาน เดี๋ยวนี้ไม่เลย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็รวดเร็วขึ้น
ค่ะ
ก็แล้วแต่ด้วยว่าวันไหนคนมากคนน้อย
อ่า
วันไหนคนมากก็กลับบ้าน
<laughs>
<laughs> ให้คนอื่นเขาทำไปก่อนเพราะเราว่าง
เพราะว่า อ่าค่ะเพราะว่าอย่างที่นี่คุณหมอเขามีท่านเดียวเนาะค่ะแล้วก็สมมุติว่าอย่างคนไข้ที่เขาจะเข้ามาทำแบบก่อนวันนัดหรือเลทแล้วจะเข้ามาก็อาจจะโทรแจ้งสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
<laughs> ใช่
ค่ะ สุดท้ายนี้เนาะอยากจะให้คุณบุญสิริช่วยฝากข้อคิด เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนไข้รุ่นหลังๆว่าเราควรที่จะเลือกคลินิกยังไงในการรักษาในการดูแลหน้าของเราให้ มีความปลอดภัยเหมือนทุกวันนี้หรือแล้วก็ มีความคุ้มค่า แล้วก็ไม่เสียเงินไม่หมายถึงว่าไม่เสียเวลาในการรักษานะคะ
ก็ง่ายๆเลยนะคะคือ ที่อื่นเนี่ย ไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยไปด้วยแล้วก็ฟังข่าวมากก็กลัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เนี่ยเรารู้จักมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ย จนกระทั่งมาถึงหมอกล้องเนี่ยเราก็มีความมั่นใจ
ค่ะ
และจากการรักษามา7 ปีเนี่ย ก็ 100% น่ะ
ค่ะ
คือ ไม่ไปที่อื่น แล้วหมอเองก็ใจดีนะคะ
ค่ะ
ก็มีแจกมีแถมมันก็พอใจตรงนี้
<laughs> ใช่ใช่
แล้วที่อื่นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าหมอจริงหรือหมอปลอม
ใช่ค่ะ
ยานั้นคือยาอะไร
ถูกต้องค่ะ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยจากที่รับประทานยาด้วยเงี้ย
ค่ะ
ก็เห็นว่าได้ผล
ค่ะ
น่าจะเป็นยาจริง <laughs> วิตามินบำรุงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะใช่
ก็พอใจอะค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะคุณมูลสิรินะคะที่มาเล่าประสบการณ์ในการรักษานะคะแล้วก็มีข้อคิดนะคะไว้เตือนสำหรับคนไข้ที่ตอนนี้เขากำลังหาคลินิกในการรักษาเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่อยากโดน อยากโดนหลอกก็มาที่นี่นะคะ
<laughs>